ริ้วรอย ผิวแก่ก่อนวัย ความหย่อนคล้อย รวมถึงจุดด่างดำฝ้ากระ
เหมือนที่เขาว่าการหากันแดดดีๆสักตัวเนี่ยนะคะก็เหมือนหาเนื้อคู่เนาะถ้าเกิดเราเจอแบบแล้วก็คือแบบใช่เลยนะคะเพราะอยากจะหน้าเด็กไปนานๆค่ะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็เข้าสู่เดือนเมษาหน้าร้อนกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกันแดดเราต้องบอกเลยนะคะว่า topic เนี่ยของกันแดดเนาะในช่วงที่ผ่านมาเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากไปไหนคนก็พูดถึงเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้กุ๊กจะชวนทุกคนมาไขข้อข้องใจกันและแน่นอนนะคะกุ๊กไม่ได้มาคนเดียวนะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะนั่นก็คือหมอเก่งนั่นเอง
สวัสดีครับ หมอเก่งนะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของกันแดดเนาะ เป็นเรื่องที่เมษาทีไรเราต้องวนกลับมาพูดเรื่องกันแดดทุกทีนะครับ ว่ากันแดดควรใช้ยังไง
ใช่ค่ะ
วิธีการเลือกเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแดดเมืองไทยปกติก็ร้อนทั้งปี แต่เมษาก็จะร้อนเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะตอนนี้นะเราก็คือจะสงกรานต์แล้วเนาะคือตอนนี้กูรู้สึกว่าแบบออกไปแป๊บเดียวอะคือผิวก็คือแดงรู้สึกแบบ burn เลยอะค่ะหมอ
อาการพวกนี้คืออาการผิวไหม้แดดหรือว่า sunburn นะครับมักจะพบในคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลหรือว่าผู้ชายที่ชอบออกรอบตีกอล์ฟ
อืม อืม
กลับมาเนี่ยจะเป็นรอยแดงบริเวณที่อยู่นอกร่มผ้า บางคนเนี่ยเป็นตามรอยชุดว่ายน้ำเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเยอะๆเนี่ยวันต่อมาจะมีตุ่มน้ำพองขึ้นได้
อืม
ซึ่งนี่เนี่ยเป็นผลจากรังสี ยู วี บี ซึ่งอยู่ในแสงแดดนะครับ เจ้ารังสี ยู วี บี เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิด sunburn เพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ซึ่งพวกเราทุกคนไม่อยากจะเป็นอยู่แล้ว
อืมใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีแค่รังสี ยู วี บี ใช่ไหมคะที่มันเป็นอันตรายยังมีรังสี ยู วี เอ อีกอันนึงนะคะที่เป็นตัวการทำให้ผิวเราเนี่ยเหี่ยวแก่ก่อนวัยนะคะแล้วก็มีฝ้ากระจุดด่างดำด้วยแล้วทีเนี้ยรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยมันต่างกันยังไงคะหมอ
รังสี ยู วี เอ กับรังสี ยู วี บี เนี่ยให้จำง่ายๆเลย A ย่อมาจาก aging อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยคือทำให้เกิดริ้วรอย
อืม
ผิวแก่ก่อนวัย ความหย่อนคล้อย รวมถึงจุดด่างดำฝ้ากระ ส่วน B เนี่ยให้ท่องว่า burn นะครับ คือ sunburn ผิวไหม้แดด หรือว่ามะเร็งผิวหนังนะครับ
อืม
คราวนี้เนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันระหว่างรังสี ยู วี เอ กับ ยู วี บี นะครับ ตัวรังสี ยู วี เอ เนี่ยความสามารถมันจะทะลุทะลวงได้ดีกว่า มันทะลุผ่านเมฆนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ฟ้าครึ้มแดดเนี่ยผิวเราก็ยังได้รับรังสี ยู วี เอ อยู่ หรือว่าคนที่อยู่บ้านตัว ยู วี เอ เนี่ยจะทะลุผ่านกระจกบ้านเข้ามาได้ รวมถึง ยู วี เอ มันจะลงสู่ผิวได้ลึกกว่ารังสี ยู วี บี เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บ้านหรือว่าออกจากบ้านในวันที่ไม่มีแดดเนี่ยก็ยังควรทากันแดดอยู่ทุกวัน โดยสรุปแล้วในแสงแดดเนี่ยมีรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ซึ่งมีอันตรายต่อผิวหนังของเรา ไม่ว่าจะทำให้เกิดโรคอย่างเช่น sunburn หรือว่ามะเร็งผิวหนัง รวมถึงทำให้เกิดความไม่สวยงามอย่างเช่นริ้วรอยความหย่อนคล้อย ซึ่งคงไม่มีใครอยากให้เกิดบนผิวหน้าของเรา
ใช่ค่ะ คือเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะว่ารังสี ยู วี มันมีความอันตรายขนาดนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือการทากันแดดเนาะเพราะไม่ว่าเรานะคะจะลงทุนกับสกินแคร์แพงแค่ไหนนะจะแบบเออทำให้หน้าเรากระจ่างใสกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแต่เราไม่ทากันแดดเนี่ยก็คือจบเลยค่ะ
ใช่เลยครับ อันตรายของรังสี ยู วี เอ ในแสงแดดเนี่ยบางอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยทันที อย่างเช่นริ้วรอย มันเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆสะสม แต่มันมีการทำลาย อย่างเช่นทำลายคอลลาเจนอยู่ตลอดเวลา คราวนี้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาดูรูปผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เป็นชายอายุ หกสิบเก้า ปี ทำอาชีพขับรถบรรทุกมา ยี่สิบแปด ปี จากรูปนี้จะเห็นได้เลยว่าหน้าด้านซ้ายเขาเนี่ยมีความหยาบกร้าน มีริ้วรอยร่องลึกมากกว่าหน้าอีกด้านหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาขับรถในเส้นทางเดิมมาตลอดการทำงานของเขา ทำให้หน้าด้านซ้ายของเขาเนี่ยโดนแสงแดดมาในขณะที่ด้านด้านขวาเนี่ยไม่โดนแดด ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าผลเสียของรังสี ยู วี เอ ในแสงแดดเนี่ยมันชัดเจนมากๆ คุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของผลเสียจากแสงแดดต่อผิวหนังของเรา โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปโดนแสงแดด แล้วก็ให้มันเกิดผลเสียต่อสุขภาพผิวของเราเอง
แล้วทำไมแสง ยู วี เนี่ยถึงทำให้ผิวของเราเนี่ยเหี่ยวแก่แล้วก็มีริ้วรอยคะ
ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอายุมากขึ้นปริมาณคอลลาเจนในผิวหนังแล้วเนี่ยจะมีปริมาณลดลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าคนที่โดนแดดเป็นประจำเนี่ยแสงแดดเนี่ยจะไปกระตุ้นเอนไซม์ เอ็ม เอ็ม พี ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำลายคอลลาเจนทำให้ปริมาณคอลลาเจนในผิวแล้วเนี่ยน้อยลงไปอีก แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่คุณภาพไม่ดีแต่เป็นชิ้นเล็กๆทำให้เราเห็นเป็นริ้วรอยเป็นร่องลึกมีความหย่อนคล้อยกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน
ซึ่งสำหรับผู้หญิงเราเนี่ยนะคะหน้าเนี่ยจะแก่กว่าเพื่อนไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะหยุดอายุของเราไม่ได้นะคะแต่เราก็สามารถชะลอวัยของเราด้วยการใช้กันแดดทุกวันอย่างส่วนตัวกุ๊กเองนะคะกุ๊กทากันแดดทุกวันเลยถึงแม้ไม่ออกจากบ้านเนี่ยอยู่แต่ในบ้านกุ๊กก็ทากันแดดเพราะอยากจะหน้าเด็กไปนานๆค่ะแต่หลายคนนะคะทากันแดดแล้วก็ยังเจอปัญหาแบบทาแล้วไม่ชอบอะทาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าหมอเคยเจอบ้างไหมคะ
อืม อืม โดยส่วนตัวเนี่ยเคยเจอด้วยตัวเองเลยก็คืออย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ยเป็นภาพจำที่ไม่ดีต่อกันแดดอย่างเช่นเวลาไปทะเลเนี่ยก่อนจะเล่นน้ำคุณแม่ก็มักจะเรียกให้มาทากันแดด
อืมเหมือนกัน <chuckles>
ซึ่งเวลาทาก็เราก็จะรู้สึกความรู้สึกเลยคือมันเหนอะมันเหนอะมากนะครับ
เหม็นด้วยบางที <chuckles>
ใช่แล้วก็ทาแล้วเนี่ยจะขาวค่อนข้างมากนะครับทำให้บางทีเนี่ยเราอยากเล่นน้ำเราก็ไม่อยากไปเล่นน้ำเลยเพราะว่าเราไม่ชอบ feeling ของกันแดดสมัยก่อนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงเป็นข้อเสียของกันแดดพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากสารกันแดด physical กลุ่มเก่าๆบางตัวซึ่งบางทีทาแล้วอาจจะทำให้ผิวขาวขึ้นนะครับเกลี่ยยากอย่างที่คุยกันไปแต่ปัจจุบันเนี่ยสารกันแดดส่วนมากเนี่ยพัฒนาไปไกลมากแล้วอย่างเช่น physical เนี่ยมีขนาดโมเลกุลเล็กลงทาแล้วไม่ขาวขึ้นนะครับรวมถึง
อืม อืม อืม
texture ปัจจุบันเกลี่ยง่ายซึมเร็วสามารถทาสองข้อนิ้วได้โดยที่ไม่รู้สึกเหนอะหนะทำให้เราสามารถใช้กันแดดได้ทุกวัน
อืม ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องหน้าวอกหน้าลอยแล้วเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยแต่งหน้าเนาะเหมือนกุ๊กเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีทาแล้วแบบหน้ามันเยิ้มอะมันดูเป็นสังขยานะคะหรือว่าบางทีใช้แล้วแบบลูบๆแบบอุ๊ยอุดตันเพิ่มหรือเปล่าเป็นสิวเพิ่มหรือเปล่านะคะหรือบางคนน่ะอันนี้คือแบบเจอบ่อยมากคือแบบพี่คะทากันแดดแล้วอะแต่ทำไมยังหน้าคล้ำอยู่ก็ว่าก็ทาถึงแล้วนะก็เออยังคล้ำนะคะเพราะอันเนี้ยกุ๊กจะบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่แบบผิดปกติอะคือมันเป็นเรื่องที่พบเจอได้ทั่วไปเหมือนที่เขาว่าการหากันแดดดีๆสักตัวเนี่ยนะคะก็เหมือนหาเนื้อคู่เนาะถ้าเกิดเราเจอแบบแล้วก็คือแบบใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดที่ดีนะไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพอย่างเดียวนะที่จะปกป้องเราได้คือเขาจะต้องเหมาะกับสภาพผิวเราด้วย
อืม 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 ใช่ถูกต้องเลยครับเรื่องนี้สำคัญมากเลือกกันแดดที่ดีแล้วยังต้องเลือกกันแดดที่เหมาะกับ skin type หรือว่าสภาพผิวของเราด้วย
ทีนี้นะคะเรามาพูดกันถึงวิธีการเลือกกันแดดดีกว่าเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยกันแดดเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกกันแดดดีสักตัวเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างคะ
อืม อืมเดี๋ยวหมอให้ checklist ง่ายๆสี่ข้อนะครับเตรียมปากกาจดกันไว้เลยหนึ่งเลยคือกันแดดเนี่ยต้องทำหน้าที่ของมันได้เองได้ดีตามชื่อของมันก็คือต้องเป็น broad spectrum กันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี สองเลยคือค่า เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิ สิบถึงห้าสิบ พี เอ สามบวกถึงสี่บวก ซึ่งค่า เอส พี เอฟ เนี่ยคือค่าที่บอกความสามารถของกันแดดในการป้องกันรังสี ยู วี บี ส่วน พี เอ คือค่าความสามารถของกันแดดในการป้องกันรังสี ยู วี เอ ข้อ สาม เมื่อเราเลือกกันแดดที่ดีได้แล้วเนี่ยเรายังต้องเลือกกันแดดที่เหมาะกับสภาพผิวหรือว่า skin type ของเรา อย่างที่เจอบ่อยๆเลยคืออย่างเช่นคนที่ผิวมันเป็นสิวเนี่ยแต่ไปเลือกกันแดดสำหรับคนผิวแห้งทำให้ทาแล้วรู้สึกว่ามันเหนอะหน้าหน้าเยอะมาก ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีภาพจำที่ไม่ดีต่อกันแดดไปเลยทำให้เราเสียโอกาสในการใช้กันแดด ซึ่งจริงๆแล้วมันพลาดแค่ตอนที่เราเลือกกันแดดไม่ถูกกับตัวเราแค่นั้นเอง
อืมเรียกได้ว่าพลาดจริงๆนะคะ
ข้อสี่เลยคือกันแดดเนี่ยต้องเกลี่ยง่ายซึมเร็วทาแล้วไม่เหนอะหนะเหมาะสำหรับใช้ได้ทุกวัน เพราะว่ากันแดดที่ดีเนี่ยต้องเป็นกันแดดที่ใช้ได้จริง ถ้าเกิดกันแดดที่ดีแต่เราไม่ได้ใช้มันก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไร และสุดท้ายถ้าเกิดกันแดดเนี่ยมีส่วนผสมเพิ่มเติมที่ช่วยแก้ปัญหาผิวได้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คงจะเป็นกันแดดที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ซึ่งถ้าพูดถึงกันแดดนะคะที่ผ่านใน checklist ทุกข้อที่หมอพูดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวนี้คือ
อืม
L'Oreal UV Defenders นะคะคือถ้าพูดถึง L'Oreal แล้วเนี่ยแน่นอนนะคะเขาจะเป็นผู้นำในเรื่องของกันแดดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาอะค่ะมีสารเอกสิทธิ์เนาะที่ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของกันแดดของเขาเนี่ยสามารถมี
อืม
เอส พี เอฟ เนี่ยห้าสิบบวกแล้วก็พี
อืม
เอ สี่บวกเลยซึ่งพร้อมเนี่ยกับการรับมือของแดดเมืองไทยมากๆเลยค่ะ
อืม อย่างสารกันแดดเอกสิทธิ์ของ L'Oreal ก็คือ Mercurial เอ็กซ์ แอล กับ Mercurial เอส เอ็กซ์ นะครับ โดยสารกันแดดพวกนี้เนี่ยจะเป็น Chemical Filter กลุ่มใหม่ที่จะพัฒนามาจากกลุ่มเก่าๆ อย่างเช่นช่วยให้มันคงตัวมากขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็สามารถครอบคลุมรังสี
อืม
ยู วี ได้ครอบคลุมมากขึ้นอย่างเช่น
อืม
Mercurial เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะเป็น Broad Spectrum กันได้ทั้งรังสี
อืม
ยู วี บี รังสี ยู วี เอ ทู แล้วก็รังสี ยู วี เอ วัน
อืม
ไม่สลายตัวง่ายแล้วก็ปลอดภัย ส่วน Mercurial เอส เอ็กซ์ เนี่ยจะป้องกันรังสี ยู วี เอ ทู แล้วก็รังสี ยู วี เอ วัน เหมือนเดิมเลยก็คือว่าไม่สลายตัวง่าย มีความปลอดภัย
อืม
และเมื่อใส่สาร สอง ตัวนี้เนี่ยในกันแดด สอง ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ synergist กัน หรือว่าหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าสอง นะครับ ก็คือเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน
อืม ให้มันยิ่งแบบทวีคูณอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และทีนี้นะคะเรามาพูดถึงอันนี้กันบ้างดีกว่าเป็นคำถามที่หลายคนถามกุ๊กกันเข้ามาเยอะเนอะว่าแบบกันแดดมีน้ำหอมเนี่ยอันตรายไหมคะ
อืม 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 ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าน้ำหอมที่ใส่มาในสกินแคร์เนี่ยหนึ่งเลยคืออาจจะใส่มาเพื่อเพิ่มสุนทรียภาพในการใช้สกินแคร์หรือว่าสองคือใส่มาเพื่อกลบกลิ่น
อื ม
พวกนี้เนี่ยจะเรียกว่า masking perfume
อืม
ซึ่งน้ำหอมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้อันตรายสำหรับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครที่กังวลก็อาจจะแนะนำลอง test ที่ท้องแขนก่อน ถ้าใช้แล้วไม่แพ้ก็สามารถทาลงบนผิวหน้าได้
แปลว่าการรู้ผิวตัวเองเนี่ยดีที่สุดค่ะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับ L'Oreal UV Defender นะคะก็อย่างที่บอกเนาะก็จะเป็นกันแดดที่แบบกันได้ครบแล้วก็ครบ
อืม อืม
checklist ทุกอย่างตามที่เราคุยกันมานะคะซึ่งวันนี้กุ๊กก็จะเลือกมาด้วยกันนะสองสูตรซึ่งบอกเลยว่าเป็นสูตรที่แบบขายดีแล้วก็บอกเลยนะคะว่าเหมาะกับผิวของคนไทยมากๆนะคะอย่างสูตรแรกนะคะก็คือสูตรนี้เลยค่ะเป็นสูตรสำหรับคนที่ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสก็คือสูตร
อืม
Bright and Clear นั่นเองนะคะส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เหมาะกับคนผิวเป็นสิวนะคะแล้วก็ผิวมันก็คือสูตร Matte and Fresh ค่ะ สำหรับสูตรแรกนะคะคือ ยู วี Defender Bright and Clear นะคะ สูตรสีชมพูเนี่ยนะ คือแน่นอนสารกันแดดเขาใส่มาจัดเต็มอยู่แล้วเนาะ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือเขามีเพิ่มตัว niacinamide เข้ามานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ลดจุดด่างดำนะคะสำหรับเนื้อนะคะและ texture ของเขาเนี่ยคือจะเกลี่ยง่ายนะคะ บางเบานะ สบายผิวเลย แล้วก็เวลาทาจะรู้สึกว่าแบบเออหน้ามัน bright ขึ้นอะคือแบบจะ tone up ผิวขึ้นทันที
อืม
ซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาก็พิสูจน์มาแล้วด้วยว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้นะคะ ทาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่าชอบกันแดดที่แบบทาแล้วแบบผิว tone up อะทุกคนเหมือนแบบบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบวันนี้เราดูหน้าเหนื่อยหน้าหมองอยากจะทาแล้วให้มันหน้า bright อะค่ะ ตัวเนี้ยก็คือจะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วส่วนตัวเนี่ยกุ๊กทดลองมาแล้วนะคะ ใช้หมดขวดเนี่ยหน้าก็กระจ่างใสขึ้นค่ะ และอีกสูตรหนึ่งนะคะที่กุ๊กชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือสูตร Matte and Fresh หรือว่าสูตรสีเขียวนะคะ ตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าเขาเกิดมาเพื่อคนเป็นสิวผิวมันที่แท้ true นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีจุดเด่นคือมีเทคโนโลยี Elysium ใส่เข้ามานะคะ ช่วยเรื่องการคุมมันเพิ่มเติมเนาะทำให้ทาแล้วเนี่ยแบบไม่เป็นสิวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวได้ด้วย ซึ่ง finishing หลังทานะคะกุ๊กรู้สึกว่าแบบหน้าไม่เงา แต่ว่าก็ไม่ได้ดู matte จนแบบเหมือนกระดาษแต่ทุกคน คือบางทีเราอาจจะเคยใช้บางตัวที่ทาแล้วปุ๊บหน้ามันดูแบนมันดูด้านแบบกระดาษอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็อาจจะดูไม่ธรรมชาตินะคะ แต่ว่าตัวนี้คือยังมีความเป็นผิวอยู่ แต่ก็คือไม่เยิ้มนะคะ ซึ่งกุ๊กก็แบบเหมาะมากๆ แล้วกุ๊กชอบมากเลยให้ สิบ สิบ เลยค่ะ และอย่างสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหากันแดดสักตัวเนาะมาทาก่อนแต่งหน้าไม่อยากให้หน้าแบบเยิ้มนะคะ ดูหยาหรือว่าดูแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยกุ๊กมองว่า L'Oreal UV Defender เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าทาแล้วนะคะเมคอัพติดทนนะคะ หน้าก็ยังมีความชุ่มชื้น เป็นผิวอยู่ดูธรรมชาติมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเขาคิดมาให้เราแล้วค่ะ
มาถึงตรงนี้เราก็คงรู้แล้วนะครับว่ากันแดดที่ดีเนี่ยควรจะเลือกยังไง แล้วก็นอกจากเลือกกันแดดที่ดีแล้วต้องเลือกกันแดดที่เหมาะกับสภาพผิวหรือว่า skin type ของเราด้วย ที่สำคัญเลย texture เนี่ยต้องเกลี่ยง่าย แล้วก็บางเบา สามารถทาทุกวันได้ไม่ใช่ทาไปแล้วรู้สึกเหนียวเหนอะหนะทำให้เราไม่อยากใช้กันแดดอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาแชร์ trick เล็กน้อยๆที่พวกเราใช้กันเป็นประจำเนาะอย่าลืมทากันแดดเป็นประจำทุกเช้าแล้ว สวมหมวกกางร่มแล้วก็เดินหาร่มเงาทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร อย่างส่วนตัวผมเวลาออกนอกบ้านเนี่ยนอกจากทากันแดดแล้วก็พกร่มติดตัวไปเสมอ
อืมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องทำควบคู่กันจริงๆเนาะทั้งทากันแดดแล้วก็ใช้
อืม
physical protection นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยสงกรานต์แล้วนะคะหน้าร้อนแล้วยังหากันแดดดีๆสักตัวไม่เจอนะคะ
อืม
ก็หวังว่าจะเจอกันแล้วนะคะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ